สวัสดีครับเพื่อนๆ แผนการเปลี่ยนแปลงได้ครับ วันนี้นะครับ เนื่องจากว่า เอ่อเราศึกษามาหลายๆคนแล้วเนาะนะครับ การทำนาปรังเจ้าเดียว ในบริเวณร้อยไร่เนี้ยนะครับ ถ้าจะมีนาอยู่เราอยู่เจ้าเดียวเนี่ย มันก็น่าจะโดนนกรุมนะครับ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองนะครับเพื่อนๆ น้ำฮะเรามีสระน้ำลึกอยู่นะครับ เป็นสระของเราเองนะครับ แล้วก็เติมน้ำจากใต้ดินเข้ามาเนาะ มันก็คาดว่าจะไม่พอนะครับ ด้วยเหตุว่า อ่า เอลนิโย ลานิญาไอตัวไหนเพื่อนๆที่มันแรงอ่ะ ลานิญาใช่ไหมไอเอลนิโยใช่ไหมครับ ที่มันแรงเนาะ ก็ทำให้พื้นที่เราแห้งนะครับ เราก็รดผิวดินเนี่ย ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ก็ พืชผักพืชพันธุ์ธัญญาหารของเราก็พอตั้งต้นได้นะครับ แต่ถามว่าจะให้ชุ่มชื่นชุ่มชื้นเต็มที่ก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ เราจึงเปลี่ยนแผนครับ เนาะ ประเมินแล้วเปลี่ยนแผนครับผม เรานะครับ ก็จะมาปลูก เป็นแตงโมฟักทองนะครับ พืชที่ใช้น้ำน้อยลงนะครับข้าวโพดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะก็โดยจะแยกปลูกเป็นร่องๆไปนะครับ ทีนี้นะครับ ในองค์ความรู้ของเราเราก็เพิ่งเรียนรู้มาเมื่อกี้นี่แหละนะครับ การเดินท่อน้ำเพื่อนๆ ตอนแรกเรานี่นะครับ เราจะเดินแบบหัวลงหางนะครับเขาบอกว่าถ้าเดินสองฝั่ง หัวหางให้ชนกันเนี่ย แรงน้ำจะดีนะครับ ถ้าเดินลงไปทางเดียวเนี่ยแรงน้ำประมาณห้าสิบเมตรว่างั้นนะครับ เราก็เลยจะลองดูว่า เราจะเดินแรงเดินน้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้วัดจากกึ่งกลางนี่นะเพื่อนๆเนาะเอาเตรียมไม้มาแล้วนะครับ ไม้เราประมาณห้านาทีนี่แหละนะครับ เราก็จะประมาณเอาละครับ ไม่ได้ขึงเชือกอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ ตรงนั้นมีรอยต่อลองดูก่อนว่ารอยต่อขนาดเดียวกันหรือเปล่า อ่ารอยต่อขนาดเดียวกันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนข้อต่อเป็นข้อต่อสามทาง ไปฝั่งนู้นเนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวมาเดินดูฝั่งนี้นะครับ ว่าเป็นท่อแบบไหน ถ้าเป็นท่อแบบ พี วี ซี เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็น พี อี ฝั่งหนึ่งจะเป็น พี วี ซี นะครับ ฝั่งนี้เป็น พี วี ซี นะครับ ดังนั้น เราก็จะประมาณเอาครึ่งหนึ่งก็ตรงนี้แหละเพื่อนๆเนาะ ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ประมาณกึ่งกลางของนาอีกทีหนึ่งครับ อ่ะนี่คือกึ่งกลางของนานะครับ ปักไม้คู่ไว้ ปลูกมันไว้ครับเดี๋ยวมันเกิดให้เรากิน อ่า อ่านี่คือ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 ครึ่งหนึ่งนะครับโดยประมาณของเรานะ เราจะทำร่องสามเมตรครับเพื่อนๆ สามเมตรก็คือสามเก้าแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสามร่องนะครับ หนึ่งสองสามนี่ครับเพื่อนๆ หนึ่งนะครับ หนึ่งสอง สามนี่นะครับ สองแล้วครับ แล้วก็ หนึ่งสอง สามครับนี่ครับ สามร่องพอดี โดยประมาณนะครับ เราก็จะวางท่อ ขวางนี้นะครับแล้วก็แบ่งสายน้ำหยดสองทางอย่างนี้นะครับสายน้ำหยดก็จะตาม ไม้ที่เราปักนี่นะครับเนาะ ก็จะได้ประมาณหกแถวนะครับหกแถว เรามาออกแบบพื้นที่กันก่อนนะครับ อืม โอ้กว้างอยู่นะช่างเถอะ อ่า ใกล้เคียงครับ พื้นที่ฝั่งนี้ก็จะเหลือมากกว่าฝั่งนู้นหน่อย อ่า นี่นะครับ ก็ จะได้ร่องนะครับ ครึ่งนี้นะครับเป็นการวางท่อน้ำนะครับแล้วก็ดึงไปฝั่งนู้น หกแถวนะครับดึงขึ้นมาบนนี้ หกแถวนะครับ โดยแบ่งลักษณะการปลูกพืชก็คือ อ่าพืชที่ใช้น้ำมากนะครับเนาะก็จะอยู่แถวเดียวกันไปเลยนะครับอย่างเช่นแตงโมฟักทองอย่างนี้นะครับเนาะส่วนพืชที่ใช้น้ำน้อยลงไปนะครับก็จะอยู่แถวเขาต่างหากเนาะเราจะสามารถเปิด ปิดน้ำได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับว่าเราต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกนะครับอย่างเช่นท่อ พี วี ซี ท่อ พี อี อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจอุปกรณ์กันครับส่วนเรื่องการ ออกแบบพื้นที่นะครับออกแบบระบบน้ำของเราก็คงเสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ